สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่ารองเท้า Blake Stitching นะครับ หรือว่า Blake Construction McKay Construction เนี่ยแตกต่างจาก Bologna Construction อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังแล้วก็เพื่อนๆจะได้รู้ว่าโอเค ถ้าเกิดว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะซื้อรองเท้าเราควรจะเลือก Construction แบบไหนนะครับ ผมขอแนะนำนายแบบในวันนี้นะครับ ด้านขวาก็คือ Artigiano รุ่นTwo Eyelet Derby นะฮะ ก็คือจะเป็นรองเท้าสไตล์ที่เป็นแบบ Derby แล้วก็พื้นเขาเนี่ยตัดเย็บแบบ Blake Stitching นะฮะ ก็คือมันจะมีการเย็บทะลุจากด้านในลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนข้างซ้ายนะครับก็คือเป็น McNanny นะฮะ คู่นี้ก็เป็นการตัดเย็บที่เป็น เขาเรียกว่า Bologna Construction นะฮะ มันแตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับ โอเคทำความรู้จักกับ Blake ซึ่งเป็น Construction แบบยอดนิยมของคนไทยนะฮะ แล้วก็ Blake Construction เนี่ยเป็น Construction ที่มีมานานแล้ว วิธีการในการทำ Blake Construction นะครับ ก็คืออย่างอันเนี้ยเขาเอาตัวแผ่นโฟมเนี่ยแปะเข้าไปทั้งหมด แต่จริงๆแล้วเนี่ย Blake ก็คือการที่เขาเจาะทะลุด้านในนะครับ มันจะเห็นถ้าเกิดว่าเปิดส่วนของแผ่นอันนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการเอาเครื่องเจาะทะลุด้านในออกมาทะลุข้างล่างนะครับ แล้วก็มันก็จะเย็บรอบนี้เลย รอบนี้ปื๊บ อย่างอันนี้เขาใช้เป็นแบบเวลสำเร็จรูปแต่จริงๆมันเป็น Blake นะครับ เขาก็จะเย็บแบบ ทะลุไปอย่างเงี้ย แล้วรอยเข็มเนี่ยมันก็จะทะลุปึ๊บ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 มานะครับ โดยที่ข้างในเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนของ lining เนี่ย มันก็แยกกันไป lining คือส่วนซับในอย่างอันนี้เป็น unline นะครับ พอเป็น unline แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีส่วนของ lining ที่อยู่ข้างใน แต่เวลาการที่โครงสร้างรองเท้ามันเย็บรวมเข้ากันกับพื้นรองเท้าเนี่ย มันเย็บแค่ตรงส่วน insole ตรงข้างล่าง ทะลุเข้าไปข้างล่าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Bologna Construction Bologna Construction เนี่ยจัดเป็น Construction ที่จำเป็นจะต้องมี lining นะฮะ นี่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราดูเข้าไปข้างในลึกๆเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนของ lining ข้างในเนี่ย มันเชื่อมกัน กับตรงส่วนของพื้นไปเลยเห็นไหมครับ นี่ก็คือเขาอะทำ lining ข้างในทั้งแผ่นเลย รวมไปถึง lining เนี่ยแผ่นเดียวกันเนี่ยมันแปะไปที่พื้นรองเท้าข้างในนั้นด้วยเห็นไหม แล้วก็พอเย็บเนี่ยเขาก็จะเย็บทะลุตรงนี้ ทะลุปึ๊บเข้ามานะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้การที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ย lining อะฮะข้างในเนี่ยเวลาเราใส่นะมันจะแบบเหมือนเป็นถุงเท้าเราอะแนบเข้าไปกับเท้าเราอีกทีนึง แต่ส่วนของรองเท้าที่เป็น Blake เนี่ยมันจะไม่มี lining แต่พื้นข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนกับที่สัมผัสกับเท้า แล้วก็ ตัวที่โอบของเราตรงเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นแบบ lining ข้างในโอบ ดังนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าความนุ่มสบายของการที่เป็น Bologna บวก Blake Construction เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันคือ ในทางทฤษฎีนะครับ Blake construction ที่มี lining จะแข็งกว่า Bologna นะครับ ถ้าเกิดว่า เราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเค ทั่วๆไปรองเท้าเนี่ยมันจะมี lining ก็คือซับในกับหนังข้างนอกที่เป็นหนัง upper รวมกัน แล้วหนังมันจะกลายเป็นหนัง 2 แผ่น ถ้าเราลองดูเนี่ยมันคือเป็นหนัง 2 แผ่นประกบเข้าหากันแบบนี้ แล้วถ้าหนัง 2 แผ่นที่ประกบเข้าหากัน แล้วจะต้องเจอกับรองเท้าที่มันเป็นแผ่น lining แผ่น insole ข้างในเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งแล้วเย็บเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวความแข็งของหนังเนี่ยแข็งพอสมควร แต่ไม่เท่า Goodyear Welt เอาใหม่ มันจะไม่เท่า Goodyear Welt แต่มันจะแข็งกว่า Blake แข็งสุดในบรรดาประเภทการเย็บแบบ Blake แล้วกัน ก็คือมี lining บวกกับเย็บแบบ Blake ข้างในก็จะมีความแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Bologna นะครับ insole ข้างในเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็นว่า insole ข้างในเนี่ยมันก็คือเป็น lining อ่ะ แล้วมันพอมันเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย เวลามันไปประกบกันเย็บทะลุไปที่ lining อ่ะมันก็จะนุ่มมากแบบนี้เห็นไหม อันนี้มันจะแบบแข็งกว่าหน่อยไงแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันจะนุ่มกว่าเลย ดังนั้นเนี่ยรองเท้าที่เป็น เขาเรียกว่า Bologna construction เนี่ยจึงมีความสามารถในการ ขยับเนี่ยได้ดีกว่า ก็จะทำให้มันเนี่ย break in ง่ายกว่านุ่มกว่าสบายกว่านะครับ แต่ข้อเสียของ Bologna ถ้าเทียบกับแบบ Blake นะครับก็คือมันซ่อมยากกว่า ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้ว insole ข้างในเนี่ย ยุบทะลุถลอกหลุดลุ่ยนะครับ มันจะซ่อมยากมาก เพราะว่า lining เนี่ยมันเป็นแผ่นทั้งชิ้นเดียวกันกับรองเท้าข้างในเลย ถ้าสมมุติว่าเราเอา lining มาเปลี่ยนข้างในก็จะกลายเป็นมันคนละชิ้นกันแล้วมันซ่อมยาก แต่อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็น Blake เนี่ยเขาแค่ถอดข้างล่างออกไป แล้วก็เอาอันใหม่ยัดกลับเข้าไปแล้วก็เย็บกลับ อันเนี้ยนุ่มกว่าแต่ซ่อมยากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองดูนะครับ อย่างด้านขวาเนี่ย Blake construction นะครับ มันจะแข็งกว่านะครับ แต่มันซ่อมง่ายกว่า ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้รองเท้าเรามันใส่สบายขึ้นนะครับ ผมก็จะแบบซื้อรองเท้าอย่างผมอะใช้ Artigiano เพราะว่ามันเป็น Blake construction และมันเป็น unlined ก็คือมันก็จะนุ่มกว่ารองเท้าที่มันเป็นแบบ Blake ปกติแล้วกัน พอมันนุ่มกว่า Blake ปกติ ใส่ใช้งานแล้วสะดวกกว่า มันก็เท่ากับว่าเราได้ข้อดีของการที่มันเป็น Blake ก็คือซ่อมง่าย แล้วเรายังได้ข้อดีในเรื่องของความยืดหยุ่นที่สูงใส่แล้วไม่เมื่อยด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เหมือนกับมันมีข้อได้เปรียบตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Bologna construction เนี่ยมันให้ลักษณะของการโอบอุ้มเท้าได้ดีกว่า แล้วก็ใส่แล้วมันจะรู้สึกสบายพลิ้วกว่า เดินสะดวกกว่านั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ มันแทบจะไม่แตกต่างกันในเรื่องของ feeling การใช้งานเลยระหว่าง Bologna และ Blake นะครับ ดังนั้นนะผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆคือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้รองเท้าที่มีความแข็งแรง และใส่สบาย ผมแนะนำการใช้พวก construction แบบ Blake หรือ Bologna Goodyear Welt เนี่ยคุณตัดทิ้งไปแข็งเดินแล้วเมื่อยนะฮะ Hand Welt เนี่ย ก็แข็งและเดินแล้วก็เมื่อยเหมือนกัน แล้วหนักกว่าอีกก็คือพื้นมันสวยไม่กล้าใส่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลือกแบบ Blake และ เราควรจะดูโอเค Blake เนี่ยข้อดีมันคือความแข็งแรง อย่างน้อยคือถ้าเป็น cemented เนี่ยเราวางทิ้งไว้มันมีโอกาสที่แผ่นข้างล่าง หลุดออกไปทั้งแผ่นแต่ Blake มันไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วก็ การซ่อมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Blake ปกติ ซ่อมง่ายกว่า Bologna นะครับ แต่ว่าความนุ่ม Bologna น่าจะดีกว่าโอ้อุ้งเท้าได้ดีไม่เท่า Blake เราก็ใส่เป็น Blake unlined ก็มันจะนุ่มเท่ากันแล้ว ก็เลยคิดว่าแบบโอเคเรานำผมเสนอแบบนี้ดีกว่าว่า ถ้าอยากได้ใส่แล้วมันแบบแข็งแรงทนทานพอประมาณอาจจะไม่เท่า Goodyear ไม่เท่า Hand แต่ว่ามันก็แข็งแรงระดับหนึ่งซ่อมง่ายไม่มีปัญหามีร้านรับซ่อมในไทยนะครับ ก็ Blake Bologna หาซ่อมยากมากนะฮะ แล้วก็ซ่อมมาแล้วยังไงก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม ก็คิดว่าถ้าเกิดจะใช้ Bologna เนี่ยเราควรจะต้องเลือก แบบเหมือนกับเจ้าที่เขาสามารถซ่อม Bologna ให้เราได้เนาะซึ่งหายากอันเนี้ยแม็กนันนี่ที่ผมใช้เนี่ยผมยังหา ถ้าสมมุติว่าผมแบบจะต้องไปซ่อมนะผมยังไม่รู้เลยจะไปส่งที่ไหนนะครับ เพราะว่า Bologna ส่งยากเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้อะไรก็คือลองคำนึงถึงหลาย ๆ ปัจจัย แล้วก็ แบบไหนมันเหมาะกับเราจริง ๆ ถ้าแบบที่มันเหมาะกับเราเนี่ย แล้วเราใส่ได้มันบ่อย ๆ เนี่ย มันคือความคุ้มค่าของการซื้อรองเท้ามาใช้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ส่วนของรองเท้า Artigiano นะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook หรือ IG ของ artigiano.official นะฮะ ก็เขาก็จะมีรองเท้าให้คุณสามารถที่จะแบบซื้อแล้วก็คือเป็น pre order ก็ได้ คือถ้าเกิดว่าไซส์ไม่มีก็ pre order แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ทำแล้วก็ส่งไปให้นะครับ แล้วรองเท้าด้านขวาเนี่ยรองเท้าArtigiano เนี่ย ข้อดีคือเราก็ส่งร้านเขาไปซ่อมนั่นแหละ มันจะได้แบบออกมาแล้วไม่ต่างจากเดิมนะครับ ก็จะได้เหมือนของใหม่ที่มีความเหมือนเดิมเปี๊ยบ ราคา 4,800 คือใส่ชุยๆ <laughs> ใส่แบบโดนฝนก็ช่างเนี่ย เพราะว่ามัน 4,800 เนาะ โอเค ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย